สองแสบเล่นกันค่ะ แสบจริงอะไรจริงค่ะ ไปแล้ว กลับมาแล้ว แล้วก็มาแล้ว <laughs> ซ่อนแอบเหรอลูก <laughs> มันคือท่าอะไรอะลูก ไปแล้วพี่เข้าไปแล้วตามทางไหนอ่ะ แอบทางนี้เหรอ เฮ้ย ไหนน้องอะ น้องละลูกน้องหายไปอ่ะมาแล้ว <laughs> สนามเด็กเล่นค่ะสนามเด็กเล่น เฮ้ยจ๊ะเอ๋ ว่าไงคะ อุ้ยอุ้ย เจ็บไปเนี่ยลูก หนูจะเข้าตะกร้าเองแล้วเหรอลูกจะเข้าตะกร้านอนเองแล้วเหรอคะ มีง้อแม่แล้วใช่ไหม ไม่ต้องช่วยแล้วใช่ไหมคะอุ้ย ยอมแพ้ละอุ้ยอุ้ยแล้วหนูจะออกได้ไหมนะลูก ตายละ ตายละ ออกได้ไหมลูก ออกมาได้ไหมคะ จ๋า กลับมาได้ไหมลูก ไม่ได้เหรอคะ ได้ไหมหนูออกมาเองได้ไหมลูก โอ้ยเก่งเก่งไหนเอามาสิเอาใหม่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  มาได้ไหมคะเอาใหม่โอเคเดี๋ยวแม่ช่วย